สอนให้แกร่งเหมือนนักแข่ง Pro League ในตอนนี้พบกับสอนเล่น superman ให้เทพเหมือนไปเปอร์ ในช็อตนี้เราจะเห็นว่าไปเปอร์ที่เล่น superman ได้เคลื่อนที่เพื่อให้ตนอยู่ในสถานะบินตลอดเวลา ซึ่งสถานะบินต้องอาศัยการเก็บสะสมพลังจากการเคลื่อนที่ในการเดินปกติ จนกว่าหลอดเกจสีเหลืองจะเต็มหลอด ใน fight นี้คอมโบหลักของไปเปอร์คือการบินเข้าไปในตำแหน่งที่เหมาะสม จากนั้นจึงกด flicker แล้วจึงกด skill ultimate เพื่อไถศัตรูเป็นวงกว้างเข้ามาในวงล้อมของฝ่ายเรา จากนั้นจึงใช้ skill หนึ่ง Kryptonian Strength สร้าง damage และ slow ศัตรู เพื่อให้การไถรอบต่อไปมีประสิทธิภาพ เราจะเห็นว่าไปเปอร์กดใช้ skill สอง The Man of Steel เพื่อล้างสถานะรบกวน แล้วเร่งให้เกจเต็มอีกครั้ง จึงสามารถไถศัตรูที่กำลังหนี กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
ตั้งแต่เริ่ม scope มาแล้วแม็ก
แม็กมาเนี่ยโอ้ยตอนนี้น้ำมันแพงอ้อมมาก่อนฟิกเกอร์ยังสวยไพเพอร์ดึงจังหวะตัวนี้เข้ามาสตาร์ทซีซีตรงนี้ต่อแทบจะขยับไม่ได้เลยตัวของแฮปปี้บีบีและคนที่ตายต่อกำลังจะมาดิเติลบอย
โอ้โห
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอแนะนำการเล่นแบบ pro player เพื่อนๆลองไปเล่นตามกันดูนะครับ สุดท้ายนี้ฝากเอาไว้ อยากโหดให้ดูแข่ง อยากแข็งแกร่งให้แชร์คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena อาร์ โอ วี Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย